ชื่อลานีพรมย่องเด้อจ้ะ ตอนนี้อายุก็บ่หลาย สี่สิบหก ปีเอง อาชีพทั่วไปก็ขับรถรับจ้างเด้อจ้า ผู้ใดจ้างไปไสไปเบิดทุกหม่องทุกคนทุกแห่งจ้ะ ก็ยอมรับว่าเป็นเบาหวาน เพราะว่าบ่ได้ดูแลตัวเอง เอื้อยก็ขับรถส่งของกับแฟนสองคน ไปไสมาไสดึกๆดื่นๆก็ไปเบิด ว่าแต่มีผู้จ้าง แต่ว่าเอื้อยสิเป็นคนขับรถเองเด้อ เวลาเอื้อยขับรถไปน่ะ ถ้าเกิดเอื้อยบ่ได้กินพวกนี้น่ะ เครื่องดื่มชูกำลังน่ะ มันคือหนังตาตกเนี่ยไปบ่ได้ไหม เอื้อยก็เลยกินตัวนี้เข้าไปซอย แล้วก็กาแฟก็กินน้ำ โอ้กินหลายเด้ มื้อละก็สองกระป๋อง แล้วก็เครื่องชูกำลังอีกขวดหนึ่ง จนมาฮู้อีกเทื่อก็ตอนที่ว่าตกกลางคืนมาน่ะ เอื้อยปวดเหี่ยว เหี่ยวอีหยังมาเหี่ยวดูเหี่ยวดันแท้ เหี่ยวก็ดูดู ตื่นขึ้นมาก็หน้าวูบ บ่มีแฮงแหม ก็เลยตัดสินใจไปให้หมอตรวจเบิ่ง หมอเขาก็เลยบอกว่า เอื้อยเจ้าเป็นเบาหวานเด้อ โอ้ย เอื้อยก็ตกใจอย่างแฮง เพราะฮู้ตัวว่าเจ้าของเป็นเบาหวาน พอแต่คนเขาฮู้ว่าเขาเป็นโรคเบาหวาน เขาก็บ่จ้างเขาไปเฮ็ดงานอีกเด้ เพราะว่าเขาขับรถไปเขาบ่ฮอดถึง บ่ฮอดบ่ถึง อีกอย่างมันสิเกิด เอ่อ วูบขึ้นมาแล้วก็น้ำตาลมันสิสูงขึ้น แล้วเฮ็ดให้เขาวูบ เขาก็เลยบ่จ้าง ก็จนเอื้อยได้มาพ้อวิตามินตัวนี้ เบต้าเฮิร์บ ลูกสาวก็เอื้อยก็ซอกมาให้กิน ว่าแม่เป็นโรคเบาหวานลองมากินตัวนี้เบิ่งดูว่ามันสิเป็นจั่งใด น้ำตาลขึ้นหลายมันสิลดบ่ กินมันก็บ่ยากหรอกค่ะ เบต้าเฮิร์บนี่ กินเช้ากินแลง แต่ว่าตอนนี้เอื้อยกินอยู่ประมาณสองเดือนละ กินปุ๊บ เอื้อยก็เลยไปตรวจเบิ่ง โอ้ยบ่น่าเชื่อ น้ำตาลลดลงอีหลีว่ะ ลุกขึ้นเอื้อยเคยวูบแล้วก็บ่มีแฮงนี่ โอ้มันดีอีหลีว่ะ อีกอย่างวิตามินเบต้าเฮิร์บตัวนี้น่ะ มันมีออย กินได้อย่างมั่นใจปลอดภัยเด้อจ้ะ